สวัสดีครับ ผมนายวชิรพงษ์มหาวัฒนปรีชานะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องการแปรงฟันนะครับ โดยผมจะใช้เครื่องมือนะครับ แผนภูมิมือซ้ายและมือขวานะครับ ก่อนปรับปรุงนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับ ในการหยิบยาสีฟัน และมือขวานะครับ เปิดหลอดยาสีฟัน และมือขวานะครับ หยิบแปรงสีฟันขึ้นมา มือซ้ายบีบยาสีฟันลงบนแปรง มือขวานะครับ วางแปรงสีฟันลง มือซ้ายนะครับ หยิบแก้วน้ำขึ้นมา มือขวานะครับ เปิดน้ำใส่แก้ว และมือซ้ายนะครับบ้วนปาก มือซ้ายวางแก้วลง และมือขวานะครับ เริ่มแปรงฟัน และมือขวานะครับ เริ่มแปรงฟันเสร็จแล้วนะครับ ให้วางแปรงสีฟันลง และใช้มือซ้ายนะครับ ในการหยิบแก้วน้ำขึ้นมา มือขวานะครับ เปิดน้ำใส่แก้ว และใช้มือซ้ายในการบ้วนปาก และมือขวานะครับ เก็บแปรงสีฟัน โดยก่อนปรับปรุงนี้ผมใช้เวลาแปรงฟันไปหนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีนะครับ ส่วนหลังปรับปรุงนะครับ ในการแปรงฟัน ใช้มือซ้ายนะครับ หยิบยาสีฟันขึ้นมา เปิดหลอดยาสีฟัน มือขวานะครับ หยิบแปรงสีฟัน มือซ้ายบีบยาสีฟันลงบนแปรง และมือขวานะครับ วางแปรงสีฟันลง มือซ้ายหยิบแก้วน้ำขึ้นมา และมือขวานะครับ เปิดน้ำใส่แก้ว มือซ้ายนะครับบ้วนปาก และมือขวานะครับ เริ่มแปรงฟัน มือขวานะครับ แปรงฟันเสร็จแล้ว ให้วางแปรงสีฟันลงนะครับ มือขวา และมือซ้ายนะครับ หยิบแก้วน้ำขึ้นมา มือขวานะครับ เปิดน้ำใส่แก้ว และใช้มือซ้ายในการบ้วนปาก และเก็บแก้ว มือขวานะครับ หยิบผ้าเช็ดปาก และใช้มือขวายื่นผ้าเช็ดปากให้มือซ้าย มือซ้ายนะครับ หยิบผ้าเช็ดปาก และเช็ดปาก มือขวานะครับ หยิบไหมขัดฟัน และมือซ้ายและมือขวานะครับ เริ่มขัดฟัน แล้วใช้มือขวานะครับ เก็บไหมขัดฟัน โดยหลังปรับปรุงนี้ผมใช้เวลาแปรงฟันไปที่ สองนาทียี่สิบสามวินาทีนะครับ สรุปนะครับ วิธีการเดิมนะครับ มือซ้ายนะครับ ในการจับปล่อย สามนะครับ ย้ายชิ้นงาน หนึ่ง ไม่ว่างไม่เคลื่อนไหว หนึ่ง ถือชิ้นงานค้างไว้ สาม รวมกันได้ แปด นะครับ มือขวานะครับ จับปล่อย สี่ ย้ายชิ้นงาน หนึ่ง ไม่ว่างไม่เคลื่อนไหว สอง ถือชิ้นงานค้างไว้ หนึ่ง รวมกันได้ แปด นะครับ วิธีการใหม่นะครับ มือซ้ายนะครับ ในการจับปล่อย แปด ย้ายชิ้นงาน หนึ่ง ไม่ว่างไม่เคลื่อนไหว สาม ถือชิ้นงาน สอง มือขวานะครับ จับปล่อย แปด ย้ายชิ้นงาน สอง ไม่ว่างไม่เคลื่อนไหว หนึ่ง ถือชิ้นงานค้างไว้ สอง รวมได้ สิบสาม ครับ และนี่คือตัวอย่างสัญลักษณ์นะครับ ขอจบการสรุปการแปรงฟันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ